ไปลงอันนั้นพุ่นบ่
จะเอาโองขึ้นรถโดยทีมงาน โดยทีมผู้ชำนาญงานมาติ ป๊าดสองคนนั้นเสียวขึ้นได้อยู่ ฮะ สองคนเอาองค์มังกรใหญ่ขึ้นรถ มาเบิ่งเด้อเบิ่งน้ำกัน
ไอ้หวังท่านไปหามันนี้ดิเออเดี๋ยวจังอะไรก็ได้เดี๋ยวหวัง
อ้าว
เขารถบักควันเด้อ
เอาดีล่องอันนี้ปะ
มื้อนี้
ล่องรอเอาที่งัดขึ้นงัดคนเดียวนะอ่ะ
ให้กูซอยอยู่บ่
หนึ่ง
มีคนขับ
ข้ามไสกูสิข้ามได้ เดี๋ยวฮะ อยู่ข้างนี้บ่
เดี๋ยวมันจะดีดใส่
เอาแนวเอาคำใส่นี่ไว้ก่อน
อันนี้มีสามคนพอดีเนาะ
ไม่น่าตั้งไม่น่าบ่เที่ยงวะ
จะใบบ่จะได้บ่ มันหลุ่นเด้อบัดนี้ จะเอาขึ้นรถได้บ่องค์แดงไง
ซอยอยู่บ่
หนึ่งสองสาม ว่าเป็นหยังค่าอิดอยู่ บ่อิดออกวะ เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าฟ้า เออเอาอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าฟ้า หนึ่ง สองสาม ไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปอย่าฟ้าไปแล้วหาม
มันเหยียบเขาเหยียบไฟได้หรือเปล่าเด้อเฝ้าเด้อเฝ้าคนนี้กัน เอาไปย่าน เหยียบใส่กันเฮ็ดจังได๋บ่หำ
อย่าไว้
เหยียบได้บ่ล่ะสามคนนี่ คันมันมาฮอดนี้มันก็บ่เป็นหยัง
ไอ้นั่นนั่นน่ะมาเดี๋ยวหมุนแน่หมุนหมุน
เจ้าจะโตนนะสาย
มาตัวน่ะหมุนหมุน
เออมันมาฮอดนี้ว่าเป็นหยังเออ
ว้าว มาอีกมาอีกหมุน ใกล้แล้วใกล้ได้แล้ว
หน่วยน้อยๆยังบ่หน่วยใหญ่ของยาแจ๋วขึ้นนะ
เนี่ยแตกแล้ว
นี้ละเบกเขาเอารถมานั่น
ได้แล้วจ้าได้แล้ว องค์ใหญ่เด้นี่แม่นองค์หน่อยเด้นี่เฮ้ เฮ้ บักใหญ่น้ำจักลิตร บัดนี้ ต่อบัดนี้ เอารถมาต่อไป ตัวจ้อยๆหนึ่ง <laughs> อุ้ยอุ้ยมันสิบ่เลื่อนลงบ่องนั่นแม่ ห้วยห้วยห้วยมันติดงาม่วงแม่หำ สวนนั่นแม่นติดงาม่วงนั่นแม่ <laughs> ถอยถอยถอย ได้แล้ว ถอยมาถอยมา เอาโอ่งขึ้นรถไปหน้าจ้าเอาไปใส่น้ำ ไปสวน เอาไปสวนนา นี่ เออไป ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า คลิปนี้ตื่นเต้นมาก ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ช่อง pa.d channel คนไทยกาฬสินธุ์เกษตรพอเพียงแบบบ้านๆเฮาค่ะ